สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับป้าเซนเองนะคะ แล้วเราอยู่ในเกม Stumble Guy นะคะ อ่า ถ้าใครไม่เคยดูมาก่อนก็เป็นเกมคล้ายๆ Fall Guy นะคะ ไม่ได้คล้ายมันก็เหมือนแทบจะเหมือนกันเลยแหละ เป็นเกมแนวเดียวกันนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้ป้าจะได้ที่หนึ่งไหมเอามาดูกันว่าตาแรก สุ่มได้ด่านแปลงสี อืม Paint Splash นะคะ โอเค ตอนแรกมันก็คือ สิบหก คนมา ห้องนี้มี สามสิบสอง คนนะคะ โอ้ยมึงจะรีบไปไหนกันเนี่ยอ้าย อ้ายรีบไปค่ะรีบไปค่ะอ้ายโดนดันมึงโดนดันอ้ายอ้ายขิดขิดขิดวิ่งไปวิ่งไปก่อนกระโดดไปกระเด้งไป อ้ายตัวระเบิดใส่อีดอก ใครมาระเบิดใส่กู ดีดีไปวิ่งไปก่อนโอ้ยโอ้ยแล้วแป้งสีคือ แป้งสีอุมาก โอ้ยหนีกันมองไม่เห็นตัวเองตัวเองตัวดำฉันว่าต้องเปลี่ยน skin แล้วล่ะหลังจากจบตอนเนี้ยอ้ายอย่าเล่น เอาไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว อ้าว เอาเอาเอาไป ฉันว่าอันนี้แหละเออเลิศเลิศค่ะใครอยากรู้ไหมคะหัวใจคืออะไร เอาทำไง หัวใจคืออะไรทำไงอะ อยากกดใช้ skill หัวใจอะ มันคืออะไรอะมันคือ skill อะไรอะมันเล่นยังไงนะ skill หัวใจ นี่ไงจูบกอดอ๋อกอดได้ <laughs> อีดอกเข้าเธอเดี๋ยวไม่ได้เข้า เกือบไม่ได้เข้าคุณนะ มัวแต่จะมาใช้ skill อยู่เออนะคะ มาถึงเราก็เข้ารอบไปก่อนเลยนะคะ คนสวยต้องมงเท่านั้นค่ะวันนี้ชิงมงค่ะเออ เออดันสวนน้ำนะคะดันสวนน้ำหัวกะโหลก Super Water Park นะคะ ก็เป็นสวนน้ำแหละเอามาถึงนะคะก็ ก็สั่นน้ำกันก่อนเลย อ้ายหนีก่อน ว้ายโอ้ยแล้วมันกระเด็นมึงมันกระเด็น โอ้ยมันกระเด็น ตัวกูลอย ตายโหงอะช้ามากนะทีเนี้ย สไลด์กีไป วู้ไปเร็วโอ้ย เออแล้วมองไม่เห็นทางเลย มันลัดได้ปะวะไม่เอาวะไม่เสี่ยงอะ ไม่รู้ไม่รู้นะอย่าเล่นอย่าเล่นมันเกินโอ้ยโอ้ยเลื่อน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  โอ้ยโอ้ยใครมาแปลงร่างเป็นลูกบอลวะโอ้ยระเบิดมาจากไหนเนี่ยโอ้ยบอมบอมบอมไอ้กูกระเด็นโอเค อ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่ไกลมากไม่ไกลมากแต่ประเด็นก็คือจะทันชาวบ้านเขาไหม โอ้ยรอดด้วยนะ โอ้ยอันนี้ทางลับทางลับอ้าวทางลับแบบใด แล้วไม่ตุยล่ะ อันนี้คือลับเกินเหรอ ทางลับแลมากคุณนะเราเป็นสาวน้อยลาวา เออ คือยังไงไงอ๋อต้องไปทางขวา คือไม่สามารถลัดทางนี้ได้อ้ายเลิศ เลิศเหมือนจะสวยอยู่นะ โอเคเไม่สวยแล้วอีสองตัวนี้มาก็คือหายหายขำแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายเอามันก็ไปทางซ้ายสิ เออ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 สไลด์หลุดไปเลยหลุดไปเลยนั่นแหละเลิศหลุดวงโคจรไปอีโจรสลัดสีทองมึงออกไปค่ะออกไปมึงมาเกิดอะไรตรงนี้ออกไป โอ๊ยโอ๊ยอย่าไปโดนหินโอ๊ยอย่ามาโดนกู อย่าไปโดนกูผิวมากกูผิวมากไปแล้วไปแล้วไอ้อย่าตบกูอีเหี้ยมึงกันกูทำไม ไว้มึงเหลือสองที่สองที่อ้ายกระเด้งกระเด้งเลิศ รอด อันดับเจ็ดค่ะชิงมง เกือบไม่รอดนะคะดีนะไปเจอทางลาวาทางเมืองลับแลพอดีนะคะเออ เอาสิแต่ฉันจะชิงมงได้ไหมคะ คือเพิ่งกลับเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะคะมันอาจจะแกงๆนิดนึงควบคุมไม่ถนัดนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะเออนะคะ และด่านต่อไปจะเป็นด่านของการชิงมงใช่ปะ ด่านเลเซอร์ไหมเออด่านเลเซอร์นี่แหละอุ๊ย predictable มากนะคะดิฉันก็บอกเลยว่าช่ำชองด่านนี้มากและ skill ability กอดของดิฉันนั่นอ้าวใช้ไม่ได้ โอเคมันไม่ให้แกล้งกันนะคะ อ่าแล้วก็ยืนบริเวณกลางว้าย อะไรอ่ะอ๋อมันใช้ได้มึงมึงมันใช้ ability ได้อุบาทนะว้ายเกือบโดน เดี๋ยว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  eliminate เจ็ดคนก็คือแปลว่า มึงมันมีคนเอาระเบิดมาแล้วมันโกงอ่ะมึงกูจะตายแล้วโอ๊ยเดี๋ยวก่อนจะเสร็จแล้วเบาๆเดี๋ยวก่อน กูไม่อยากอยู่ใกล้ใครเลยอะตอนนี้เดี๋ยวมันเกแกงกันน่ะ จะบอกว่าเกรียนบอกแกงแล้วว้ายทำไมจะเดินไปทางนั้นล่ะ โอ๊ยมึงจะปาใส่กูทำไม แต่อีหนึ่งนี้มาปาใส่กูโอ้โหปาไม่หยุดเลย มึงกูโดนบูลลี่เฮเดบูลลี่มากกูจะแยกตัวและ isolate ค่ะ เออ ว้ายมึงมันจะจะบานกันบานกันหกคนแล้วมึงเหลือกูกับอีโจรสลัดอีโจรสลัดสีทองที่ water park กูจำมึงได้อย่ามาอยู่ใกล้กูออกไปอ้ายออกไป ออกไปอ้ายอย่ามาอยู่ใกล้กูออกไปอีสัตว์ออกไปอีสัตว์ ว้ายมึงจะผลักกูทำไม อ้าย อ้าย อย่าไปอยู่ใกล้กูโอ้โหโดนระเบิด มึงมันปาระเบิดใส่กูมันโกงกูอ่ะ อุบาทมีทั้งผักทั้งระเบิดโกงเกินสิ้นเลย อ่ะโอเคนะคะไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้อันดับสองนะอีโจรสลัด จะจำแค้นเธอไว้ อ่ะนะคะ ก็ อันดับสองไปนะคะผ่านเข้ารอบ นะคะรอบแปดคนสุดท้ายได้อันดับสองไปค่ะเออ ขำค่ะ